มีเด็กข้างทาง วันนี้พวกเราก็จะมาสอบเลี้ยงเด็กกันนะครับ
พูดแล้วจะพูดไป
โดยที่ในฐานะที่เมืองบรูคเฮเว่นไม่เคยมีมีพี่หน่วงอยู่แล้ว พวกเราก็สามารถทำอะไรก็ได้ได้ได้ในฐานะที่พวกเรามีเด็กข้างทางอยู่ อ่ะอ่ะอ่ะโอเคโอเค อยู่อยู่ตรงนั้นนะนี่เจ้าหนู เจ้าหนูเจ้าหนู
เฮ้ย อ้า
โอเคในฐานะที่ที่นี่ไม่มีพี่หน่วงพวกเราสามารถทำอะไรของเราก็ได้มูฮ่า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  หน่วงเฮ้ยผมเจอพี่หน่วงเฮ้ยเออพี่หน่วงอย่าเอาผมไปกินให้โซเชียลกินเลยนะ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำอีกแล้ว
อุ้ยดูเหมือนจะมีสัญญาเข้ามาพี่ขอปรึกษาทนายพี่ก่อนเนาะ
โอเคครับ ก็จะให้ผมผ่านป่ะครับคุณทนาย
ยังไม่เขียนบทที่เราอยู่ยังไม่ใช่
เกี่ยวอีก
เออ
ไม่ครับไม่ครับไม่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย no เฮ้ยเฮ้ยอย่าบอกว่าโซเชียลอยู่ข้างหลังผมอะ
ตอนนั้น
<gasps> no ชิบหายละ เอิ่ม
นี่นี่โซเชียลโซเชียลโซเชียล
เฮ้ยกูโดนโซเชียลกิน